สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับเจ้ออ แอ่วกินเล่นนะคะ วันนี้ออจะพามาทำอะไรนะคะ วันนี้มาดูชีวิตประจำวันออดีกว่า ว่าออจะทำอะไรให้กินนะคะ เพราะเช้านี้เป็นเช้าวันที่ 4 นะคะ 4 มกรานะคะ 4 มกรา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราทำอะไรกันนะคะ ตำน้ำพริกมะเขือส้มกับปลาทูทอด แล้วก็ต้มผัก โอเค มา เรามาติดแก๊สกันก่อน แก๊สบ้านออจะเป็นอย่างนี้นะ จะต้องใช้แบบนี้นะ <laughs> นี่ ต้องใช้แบบนี้ ถึงจะติด ปลาทู เช้าวันนี้ ปลาทู ปลาทู นะ เดี๋ยวรอก่อน รอแป๊บหนึ่ง ระหว่างรอเราก็ไปเอาน้ำมันพืชมานะคะ รอน้ำมันพืชมา ทอดปลาทูค่ะ ทอดปลาทู เดี๋ยวก็จะต้มผัก <sighs> เป็นยังไงบ้าง ปีใหม่ผ่านไปแล้วนะคะ ปีใหม่ผ่านไปแล้ว เป็นยังไงบ้างคะทุกท่านทุกคน เดี๋ยวเรารอแป๊บนึงเนี่ย รอถ่าน ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่รอถ่าน รอไฟมันร้อนแป๊บนึง เดี๋ยวเราก็จะทอดปลาทูกันนะคะ วันนี้ไม่มีข้าวสวยนะคะ วันนี้ไม่มีข้าวสวย มีแต่ทอดปลาทู ตำน้ำพริกมะเขือส้ม กับไก่มี ไม่แน่ใจว่าจะมีไหมไก่มี แต่ว่าอะไรนี่เลยนะ เดี๋ยวทอดปลาทูเสร็จแล้วเราก็ไป อะไรดี ไปป้นไหข้าว This is เช้านี้ได้อะไรกิน ว้าว เดี๋ยวให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนฟดหอยเข้าเนาะ จีบะเขือส้ม เขือส้ม ป้อจะใส่จิ๊นแห้งนะ แก๋งใส่จิ๊นแห้ง ไอ้จะตำพริกเขือส้มหื้อแม่เออ มาแล้วกับบรรยากาศตอนเช้านะคะ เห็นหน้าใหญ่ๆอย่างเงี้ย มันถ่ายใกล้เกินไปแล้ว แอนให้เห็นนะคะ เนี่ยโดยปกติแล้วมันจะเป็นทุ่งนานะคะ ทุ่งนาข้างล่างจะเป็นทุ่งนา <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง เผากระเทียม เผามะเขือเทศ แล้วก็ เผา หอมแดงนะคะ เดี๋ยวอีกสักพัก เราเอาไปตำกัน นี่ยังไม่สุกนะ แป๊บนึง ไป เราไปเจอกันตอนที่เราตำไอ้นี่แล้วเนาะ ตำน้ำพริกแล้วเนาะ เอาไปปะกั๋นตอนนั้นเลย โอเคค่ะ ปลาร้าตำน้ำพริก แคนกับข่าก็บอก เออ แคนกับข่า แคนกับหอม แก๋งเขิง แก๋งหวาย แก๋งเขิง แก๋งหวาย หลังบ้านเป๋นทุ่งนานะ ถ้าเป๋นเวลาตี้ ถ้าเป๋นเวลานาข้าวก่ำลังขึ้นน่ะ ช่วงก๋างพรรษา จะงามขนาดนั้นเลย เขียวขจีไปหมดเลยน่ะ ต๋อนนี้มันเป๋นช่วงปี๋ใหม่เนาะ วันนี้วันตี้ 4 แล้ว มันก็เลย บรรยากาศก็เลยแห้งเหี่ยวอย่างตี้หันเนี่ย ละ ได้แล้ว ตำพริกเขือส้มนี่
อู้ใผฟังเนาะ
ฮะ
อู้กับใผฟัง
บ่าเดี่ยวนี้อัดคลิปวิดีโออยู่บ่ อัดคลิปวิดีโอ ลงช่องยูทูบ เจ๊ออ แอ่วกินเล่น ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ ช่องเจ๊ออ แอ่วกินเล่นนะ มาดูดู อันนี้คือ เห็นไหม ป้อจะเอาหยัง เอานี่ขึ้นตั้งเลยเนอะป้อเนอะ บ่ต้องปดมัน ผักละผักแค ใส่ผักละผักแค โอเค มะเขือส้ม ตำน้ำพริกมะเขือส้ม แป๊บนึง ต้องแกะหอมก่อน แกะหอม แกะกระเทียมก่อน ฮ้อนนะ ถ้าจะหื้อหอมอะ ตำน้ำพริกมะเขือส้มกับไก่นี้อะ เดี๋ยวคลิปต่อไปอันจะปาไปเอาไก่เนาะ ไปเอาไก่ ใครสนใจสั่งได้นะ ใครสนใจสั่งได้นะ ใผอยากจะได้ไก่เนาะ เดี๋ยวแป๊บนึง บ่ได้มี เดี๋ยวคลิปต่อไปจะปาไปผ่อ ไปเอาไก่ เอาไก่ ไก่อะ คือสาหร่ายน้ำจืดชนิดหนึ่งนะ คือสาหร่ายน้ำจืดชนิดหนึ่ง เป๋นออก ถ้าคนตี้อยู่เจียงของนะ เจียงของแถวน่าน แถวเจียงของเนี่ย จะฮู้จักไก่ดี เพราะว่าไก่อะ คือสาหร่ายน้ำจืดตี้ออกตี้ในน้ำเจี้ยวอะ น้ำเชี่ยวนะ ถ้าน้ำบ่เจี้ยวก็บ่ออกเด้อ น้ำต้องเป๋นน้ำตี้สะอาดตวย ถ้าบ่สะอาดก็บ่ออกเหมือนกั๋นนะ ต้องเอาดำๆ นี่ออกตวย ดำๆ โอ้ หล่น เชื้อโรคมาทำงาน หล่น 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 เจ๊านี้ตำน้ำพริกมะเขือส้ม กับทอดปลาทู กับลวกผัก ต้มผักอะ ผักขาวปี๋ เอาหื้อแม่กิ๋น เพราะว่าแม่จะต้องซีโร่โปรตีน ก็คือกิ๋นเนื้อป๋าได้ กิ๋นเนื้อป๋าได้ แต่แม่ก็กิ๋นได้บ่หลายนะ อ้อก็เลยบ่ได้ไปตวยหลวงตาบุญชื่น เพราะหยังถึงบ่ได้ไปตวย นิดนึง เกลือ หยิบกับมือ ผงชูรสหื้อน้อยเต๊อะ ใส่กระดูกมันลำเนาะ น้อยเดียวเนาะ แต่เฮาบ่ได้ใส่หลาย สำหรับคนตี้เป๋นโรคไตนะ เฮาบ่ได้ใส่หลาย เพราะว่ามันจะทำหื้อไตฟื้นฟูยากเนาะ ดู ตำก่อน โอเค ลอกมะเขือส้มออก จริงๆ มันมีมะเขือส้มเมืองด้วยนะ มะเขือส้มพันธุ์น่ะ มะเขือส้มเมืองอะ แต่ว่ามันบ่สุก มันบ่สุกก็เลยเอามะเขือส้มนี่มากิ๋นจี่หื้อก่อนนะ มันไม่สุก อีกสักพักก็จะมีทุกอย่างอะ ผักมีหยังขายตวยนะ มีผัก มีมะเขือส้ม โอ้ย ฮ้อน มันร้อนนะเนี่ย ควันออกปังๆ อะเนาะ ผ้าเช็ดมือ ผ้าเช็ดมืออะ ไม่รู้ว่าเช้าๆ นี้เพื่อนๆ ได้อะไรกินกันเนาะ จะตำน้ำพริกวนไป เป็นแบบนี้ เดี๋ยว แต่เขาบอกว่าตำน้ำพริก ทำไมไม่มีพริก เดี๋ยวเขาใส่พริกแห้งอะ น้ำพริก พริกป่นอะ พริกป่นอะ ใส่บ่หลาย แม่เอาพริกป่นเลยไหน เป็นไง พริกป่น ใส่บ่หลาย ใส่หลายเดี๋ยวเผ็ด นิดเดียวเนาะ ระยะประมาณแค่นั้นเนี่ย นิดเดียว แล้วเขาก็ใส่ผักป้อม ผักหอม
ยามใดจะไปในฟังเลยเด้อ ให้ไปเอาไข่
ต้มผักนะคะ ต้มผัก ซอยต้นหอมผักชีใส่หน่อย ได้ต้นหอมผักชี ผม ตำเหมือนตำส้ม เอาละค่ะ ได้เวลาตักใส่จานแล้ว ตักใส่ถ้วย ไป ตักใส่จานกัน หาถ้วยก่อน หาถ้วยก่อน ว้าว ทุลักทุเลหน่อย โอเค เสร็จละ โต๊ะกินข้าวเลย วันนี้ทำกับข้าวให้แม่กินเป็นอย่างนี้นะคะ กับข้าวเราพร้อมแล้ว แต่รออีกสักครู่ รอให้พ่อกับแม่มากินข้าวพร้อมกันนะคะ ยังไง ยังไงคลิปนี้ออก็ต้องขอบอกว่า ตำน้ำพริกปลา ตำน้ำพริกทอดปลาทูนะคะ น้ำพริกมะเขือส้มทอดปลาทูนะ กับผักลวกนะ ก็สำเร็จไปลุล่วงไปด้วยดี แต่วันนี้ขออนุญาตบ่ได้กิ๋นพร้อมหน้าพร้อมต๋ากั๋นนะ ขออนุญาตบ่กิ๋นนะคะ บ่กิ๋นโชว์เนาะ อี้เนาะ บ่กิ๋นโชว์เนาะ ถ้าหลังจากนี้ไป ออจะมากิ๋นโชว์เนาะ วันนี้ยังไม่พร้อมเนาะ ยังไง เจอกันคลิปหน้านะคะ แต่ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ออด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ออนะคะ จากที่ออไม่ค่อยได้ทำคลิปมานะคะ ไม่ได้ทำคลิปมานานแล้วนะคะ วันนี้ถือโอกาสลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะคะ คลิปต่อไปพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ